ครับผมสวัสดีครับ ช่วงบ่ายๆเราก็มาอัปเดตพูดคุยกับเพื่อน YouTube กันนะครับผมเนาะ โอ้มีอย่างดอกครับผม <laughs> เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คนหนึ่ง พอดีเข้าห้องน้ำเจอกัน
ไม่ได้ยินเสียงเคาะ
พอดีเข้าห้องน้ำเจอกันนะครับผม
มันเคาะปุ๊บมันเคาะไอ้นั่นบวมไปแล้ว
มันบวม
มันเคาะไอ
ก็คือมั้นเคาะ
มันเคาะโถ
โถเยี่ยว
บินไปแล้ว
มันเคาะโถเยี่ยวไป
ไม่เชื่อไปเดินที่ไปดูที่โถนั่นสิมันบินไปแล้ว
ไม่ มันบวมใช่ไหม
รวม
ความเจ็บปวด ยังคงที่
มัน บินไปแล้ว
แต่ความใหญ่ลดลง
มันบินไปแล้ว
นะ ความเจ็บปวดคงที่แต่ความใหญ่ลดลง
มันบินไปแล้วไปดูให้ไปดูก่อนจะ
มันไม่มีบิน <laughs> ผมดูแล้ว
มันบินไปแล้วเลยเหรอ
เมื่อกี้เข้าห้องน้ำมานะครับเจอกันนะ
ไอ้คน
เมื่อกี้เข้าห้องน้ำมาเจอกันแบบ
อะไรเนี่ยอะไรจะมาทำไมเนี่ย
เจอกัน แบบเจอกันแปลกๆเจอกันในห้องน้ำ
แสดงว่า
เราก็เลยไปทักโอ้ย
ไอเราก็ได้ยินเสียง
คือไม่ได้ยินเสียงเยี่ยวเลยอ่ะหมายว่าท่อเล็ก
แก๊กแก๊กอยู่ข้างหลังเราไอเราก็เสียวว่าเฮ้ยตูดกูจะทะลุบอกว่าแล้วก็เสียวเสียวอยู่
ฮะ ท่อเล็ก คือท่อมันเล็กแบบไม่ได้ยินเสียงแม้กระทั่งเสียงฉี่อ่ะ
แค่
พี่น้องครับ
เอา
มันมีคนมากวนนะพี่น้องนะครับ
แอดเห็นแค่
เดี๋ยวจะถามนิดนึง
มันมีคนมากวนนะพี่
ถามนิดนึง
พวก คนอื่นนะ
คือ
เข้าประเด็นเข้าประเด็น
ก็รับไม่ไหวแล้วนะ
เข้าประเด็น
เออ
เอาจริงๆนะเขาอ้วก
อ่ะนะครับคือตอนนี้มันแบบนัดสุดท้ายแล้วเนาะอยากถามความรู้สึกนิดนึง
ครับครับ ครับ
นะโอ้ก็มาไกลเนาะมาจากไหนอะ
มาจากกทมครับ
โอ้ไม่น่ามาเลยนะ
เอา
ที่นะครับ
ธรรมดานะใจก็คือ
แล้ว มาแล้วจ้า
ขอให้มีใจมุกดาหารก็แค่ปากซอย
เอา อ่ะรู้สึกยังไงกับ
นะ
ช้าหน่อย
นัดสุดท้าย
เอาเรา
ว่า
คือเอาจริงใช่ไหม
ไม่ว่ากันนะครับ
ครับเอาจริงเอาความจริง
เอาจริงก็คือว่ามันเป็นอะไรที่เรารอคอยมานาน
จัดไป โอเคนะครับ
แล้ว คำว่า
มารอบนี้
มันต้องให้ถึงที่สุดแล้วมันจะต้องพลาดไม่ได้เข้าใจไหม
พัฒนาด้วย มาก
นัดสุดท้ายแล้วเราต้องพลาดไม่ได้
อื้อ ใช่ครับผมกระโดดผิดอยู่แล้ว
ยายอะตอมอย่ามาวุ่นวายยายอะตอมอยู่เฉยๆ
เออ
นะ
อ่ะ
มันเป็นนัดสุดท้ายแล้วเราต้องพลาดไม่ได้ นะนี่แหละ ใจเรา มันอยู่ที่ไหนก็คือใจมันก็มา
ตั้งแต่
นะ
8 เดือนที่แล้วเนาะ <coughs> ตั้งแต่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ครับ ครับ
ขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยมันก็
ครับ
รวมๆแล้วก็ประมาณ 8 เดือนเนาะ
เป็นกดเลย
ครับ
ใช่
แต่ว่ามันข้ามปีไง
ปวดขาไปหน่อยไม่
ครับ
มันข้ามปีระหว่างปี
เป็นไรนะครับ
4 6 5 6 6
65 มัน
แล้ว
ไม่คือเข้าใจป่ะลุงโดน
สวัสดี
หมายจับตั้งแต่ปี64เนาะ
ใช่แล้ว
ที่
<coughs> โดนหมายจับปี64แต่กว่าจะขึ้นเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเรามาที่อัยการกว่าจะสั่งฟ้องเรามา2
อืม
รอบ 3 รอบ
ใช่ครับ
แต่เวลาที่สอบพยานจริงๆมันอยู่ที่8 เดือน ถ้านับเรานับย้อนกลับไปตั้งแต่ขึ้นสอบพยาน
อืม เออ ครับ
ขึ้นให้ปากคำอะไรเงี้ยมันอยู่ที่8
ครับ
เดือน
ครับ
ก็ตั้งแต่เริ่มแรกที่สอบมาจนถึงปัจจุบันเนี้ย
ครับ
จนถึงนัดสุดท้ายเนี่ย
ครับ
มีความรู้สึกยังไง
มีความรู้สึกยังไงคือ
เออแบบ
ถ้าเรามาอยู่ตรงนี้
ในความรู้สึกเราที่พี่เคยมามั่งไม่มามั่งหรือไม่น่ามาเลยอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างนี้นะ อ๋อ คือความรู้สึกเฉพาะเป็น area นี้ใช่ไหมไม่เกี่ยวกับคดีเหรอ
ใช่ใช่ ไม่ได้เกี่ยวกับคดีเป็นความรู้สึกของพี่ไง
อ๋อถ้า area นี้มันมีความสุขเวลามาแล้วมันมีความสุข
อืม
เวลาไม่มามันก็ห่วงห่วงคิดถึง
เพราะว่าเราไม่ไปแต่งคดีเราไม่ไปแต่งคดี
แล้วก็คิดถึงมันห่วงอ่ะก็คือ มันมีความสุขอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอมีเรื่องเยอะๆอย่างที่พีคสุดก็ตอนที่สี่สหายออกไปอันนั้นนะพีคสุดเลยก็คือแบบว่า
อันนั้นเราไม่ก็มันเราไม่
นั่งไลฟ์อยู่ดีๆนั่งไลฟ์อยู่ดีๆก็เป็นห่วงไงก็พรุ่งนี้เช้าขับรถออกมาเลย
เราไม่ เราไม่เออ
ก็คือไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าร้ายแต่ว่าหมายถึงว่ามันความรู้สึกเป็นห่วงไงเข้าใจไหมเป็นห่วงหมายถึงว่ากำลังใจอ่ะมันหายไปไง
อืม ไม่ได้ว่าอะไร อืม
อย่างคนที่เคย พูดจาแล้วก็มี power อะไรเงี้ยอยู่หน้าบริเวณหน้าศาลแล้วมีคนก็หัวเราะกัน FC มีความสุขกันแล้วมันหายไปไงเหลืออยู่คนเดียวบางทีมันก็มันบางทีมันอาจจะหลับไปนอนมั่งอะไรมั่งใช่ไหมเราก็ต้องรีบบึ่งเลยตอนเช้าตื่นมาไก่กินหูกีตามาเลย
อื
ใช่ไหมคือคนเรา
ม
ขอบคุณมากครับ
มัน
ไม่รู้สึกแบบเรามาแบบเนี้ยเรา
ขอบคุณมาก
ครับ
คือมีความรู้สึกที่แบบกังวลไหม
กังวลเรื่อง
หรือ เรื่องราวต่างๆที่มันแบบคือในกังวลกับความรู้สึกของตัวเองว่าเฮ้ยเราเลือกถูกหรือเปล่า
โอ้
หรืออะไรยังไงประมาณเนี้ย
นี่ถามอิสระใช่ไหมเนี่ย
การนี้เลือกเรื่องจุดยืนของตัวเองเนี่ย
นี่
ถ้าถามอิสระนี่หมดสิทธิ์เลยครับไม่มีความกังวลเลยไม่มีความกังวลเลยครับโอ้โหเรื่องเพราะว่าเรามั่นคง
หมดสิทธิ์เลยใช่ไหม
ถ้าใครได้ติดตาม
อ่า
ช่องอิสระนะครับรู้ว่าอิสระใกล้ชิดกับใครอ่ะมันไม่ค่อยจะมั่นคงมันจะใกล้ชิดมาอยู่เงี้ยเผลอเดี๋ยวอีกไม่หน่อยนี่เขาจะไปแล้วเนี่ยอิสระก็ยังอยู่นะเนี่ย
ใช่ เอออยู่กับผมเนี่ยเดี๋ยวก็ไม่ อีกหน่อยผมก็ เดี๋ยว
อ๋อไม่ใช่เหรอ
พูดก็พูดอ่ะ ผมมา พูดง่ายๆถ้าเป็นสินค้าผมอ่ะล็อตแรกนะ original นะ
โอ้ original
มันมีกี่รุ่นกี่รุ่นแล้วเนี่ย
นี่แหละครับ แต่
พี่มาทีหลังผมพี่คิดว่าใครจะหลุดก่อนกัน
ก็เขาจะมาที่หลัง
อ่า
<laughs> ผม
นี่ว่าจะอุตส่าห์ขึ้นขุมแล้วนะเนี่ย
ผม เออเราอุตส่าห์จะเข้าเรื่องเขาแล้ว
แต่มันก็หลุดไปเยอะแล้วนะ
ใช่ไงผมมันรุ่นแรกรุ่น
มันหลุดไปเยอะ
ไม่เอาความจริงนะคือนะของ
original ไง เอาความจริงอ่ะใช่
อ่า
ผมเนี่ยผมทำกิจกรรมกับลุงพลป้าแตนแล้วก็องค์ปู่ปริจิตรนะผมจะทำถึงแค่สิ้นปีนะครับวันฉลององค์ปู่นะผมจะทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับลุงพลป้าแตนไปถึงแค่ตรงนั้นก็คือทำแบบทุ่มสุดตัวนะ
คือจะไปดีแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ก็คือต่อไปเนี่ยก็คือเราแค่เป็นผู้มาเยือน
ไปดีเลยเหรอ
เข้าใจไหมก็คือ เพราะว่าต่อไปผมจะย้ายมาอยู่อุดรแล้วผมอยู่ใกล้แล้ว
อุ้ยไม่ต้องมาไม่ต้องมาคนอุดรเขาไม่ต้อนรับ
คือว่า ผมอยากจะอยู่ ผมอยากอยู่ตรงผมอยากจะมาวันไหนผมก็แค่ขับรถปื๊ดมาแค่ชั่วโมงกว่าๆไม่ถึง2
ครับผม
ชั่วโมงจากที่จุดนั้นมาหาที่องค์ปู่นะ
อืม
แล้วก็ถ้ามี FC อยากจะมาผมก็พามาแต่ว่าผมจะทำกิจกรรมแบบพานางรำมาเยอะๆพา FC มาเยอะๆนี่จะไม่มีแล้ว
อ๋อ
ก็คือใครอยากมาไปอิสระไปส่งหน่อยก็ไปหรือไม่ก็ถ้าผมแบบว่าเอ้ยว่างๆแบบไปเล่นบริเวณองค์ปู่ก่อนดีกว่าวะว่าขับรถมาเพื่อเดียวไปหาลุงพลก่อนนะอะไรเงี้ยมีกิจกรรมอะไรเราก็แวะมาเพราะจากตรงนั้นมาตรงนั้นมันใกล้ไง ไปผม อีกหน่อยผมไม่ได้อยู่กรุงเทพแล้วไงมันอยู่กรุงเทพมันไกลเออเนี่ยแต่ว่าถึงสิ้นปีเนี้ย
เอาแล้วไม่คิดจะย้ายเข้ามาใกล้อีกหน่อยเหรออย่างอำเภอ
มาเดี๋ยว
มันก็ใกล้แล้วนะ
อย่างเงี้ย
อย่าเพิ่ง
อ่าฮะ
ถึงว่าย้ายเข้ามาใกล้ขอถามหน่อยนึง
ครับ ครับ
ถามคนอุดรหรือยังเขาต้อนรับหรือเปล่า
อ๋อไม่เป็นไรครับ <laughs> เราถามจำนวนมากเราอย่าถามคนเดียว
ถิ่นผมนะถิ่นผมนะ
นี่แหละเออก็คือพอรอดพ้นวันนี้กับพรุ่งนี้ไปแล้วนี่มันมีความสุขมันมีความสุขแต่วันจันทร์มาแล้วความสุขมันเยอะๆนะคือความสุขรวมๆกันแล้วเนี่ยแล้ววันนี้กับวันพรุ่งนี้ก็คือพอมันจบแล้วมันจะมีความสุขมากแล้วคราวนี้เราก็ไปทำกิจกรรมอะไรของเรารอไปเรื่อยๆรอวันที่16สิงหาแล้วก็ไปที่อันนี้ต่อแล้วก็รอวันที่ศาลนัดบริษัทนัดนี่จะคึกคืนมากบริษัทนัดฟังคำพิพากษานะจะคึกคืนมากเพราะทุกคนนี่จองมาเฮ้ยอิสระไปด้วยนะพี่ไปด้วยพี่ไปด้วยเออเดี๋ยวเขาจองไว้ก่อนนะครับ
อืม อืม เอาเนื้อเนื้อเอาเนื้อเนื้อเอาเนื้อเนื้อจะ8 นาทีแล้ว
โอ้ยครึ่งนาทีพอแล้วก็ กิจกรรมใหญ่ของผมก็คือจะพานางรำมา 1,000 นะครับแล้วก็มีแล้วผมฝากอันนี้ด้วยไอ อะไรนะ
ไฟแสงสี
ไม่ใช่ไฟแสงสีอันนั้น FC เขาจัดการอยู่แล้วไอ้พูดถึงไอ้เนี่ยไอ้ โรงทานช่วยซื้อโรงทานนะครับซื้อของนะครับก็จะมีซีบาคอน100 กล่อง โกโก้100 กล่องแล้วก็กาแฟ100 กล่องตอนนี้เพิ่งได้92 กล่องทั้งหมดนะครับก็ขาดอีกประมาณ208 กล่อง
สวัสดีครับผม
ขาด208 กล่องนะครับก็ช่วยกันซื้อให้โอนเงินไปที่บนโอมเลยนะครับโอนเงินที่บนโอมเลยกาแฟ320ซีบาคอน590โกโก้390แล้วส่งสลิปมาที่ผมผมจะ co กับแอดมินอ้อ2คนนะครับไม่ได้ co อื่นแล้วก็ค่าคอมจะเป็นค่าองค์ปู่หมดไม่เกี่ยวกับผมนะครับผมไม่มีค่าคอมนะครับผมแล้วก็ทุกอย่างเราจะเอาไปแจกวันที่10 ธันวาเป็นโรงทานว่าผมจะมีทัวร์มาด้วยแล้วเอาคนที่มาทำทัวร์นั่นแหละเพราะว่าเขามาทำบุญเอาคนที่มาทัวร์ด้วยกันนั่นแหละมาแจกแล้วก็ผมเตรียมอุปกรณ์มาครบหมดเลย แค่มาฉีกทรงอย่างเดียวผมมีน้ำร้อนมีเครื่องต้มน้ำร้อนใหญ่ๆมีน้ำดื่มมีอะไรแก้วเกิ้มมาครบหมดเลย
หลังจาก
มาวันที่10 ธันวา
อันนี้ก็ฝากนิดนึงนะครับ
ครับผม ครับ
หลังจาก
ครับ
นะครับหลังจากที่คุณพี่อิสระสร้างโปรเจกต์เรียบร้อยแล้วนะครับผมกรุณานะครับผม
ครับ ครับ
กรุณามาเตรียมงานช่วยกันด้วย
เอามาสิเพราะว่า
เออ
วันที่10 ธันวา
มันต้องอย่างนั้นสิ
วันที่10 ธันวานี้คือเรื่องไฟแสงสีเสียงนี่
เออ
FC เขาจ่ายแล้วก็ให้เขามาทำเองเลย
ไม่หรอกคือไม่ เข้าใจไหมว่าคือตอนเนี้ยของพวกเราที่อยู่ทุ่งนามันก็แบบทีมงานเราก็เริ่มน้อยลง
นะฮะ ครับ ก็ไม่เป็นไรคนน้อยลงก็ให้ขยันขึ้น
ก็อยากแบบว่า มันก็ขี้เกียจเหมือนเดิมมาสิ
เอ้า มันอย่างนั้นไม่ได้นะ
เออเนาะใช่ไหมป๋า
มันขี้เกียจหนักยิ่งกว่าเดิมอีกนะ
เออ ว่า
คนน้อยเราต้องทำงานให้หนักเหมือนลุงพล
ไม่ไม่ไม่คุณมีโปรเจกต์คุณก็ต้องมาจัดสิ
เออไม่ใช่โปรเจกต์มันไม่ใช่โปรเจกต์ผมมันเป็นงานของลุงพลมันเป็นงานเฉลิมฉลององค์ปู่
ก็มันก็ใช้แต่คุณก็จัดมาคุณก็ต้องมาเตรียมสิ
ไม่เกี่ยวมี แต่นางรำผมแค่เอาเงินจาก FC โอนมาให้ป้าแตนป้าแตนเป็นคนจัดเองไม่เกี่ยวกับผมนางรำ
แล้วคุณปรึกษาคนที่อยู่ตรงนั้นหรือยังสถานที่พร้อมยัง
ไม่เกี่ยวเขา ลุงพลเขา
จะพูดอย่างนี้ไม่ได้จะพูดอย่างนี้ไม่ได้
อ้าวลุงพลเขาเป็นคนบอกเองตอนแรกอ่ะจะช่วยกันมากันที่
มัน
2,000 คนลุงพลบอกว่าพอพออิสระพอแค่นี้พอ
ก็ใช่ไงแล้วคุณรู้เปล่าว่ามันไอ้1,000 คนน่ะมันต้องจัดเตรียมอะไรมั่งเนี่ย
ไม่เป็นไรไฟแสงสีเสียงพวกเรามีครบเรียบร้อย
มันไม่เกี่ยวกับไฟแสงสีเสียงดิ
สี
การต้อนรับนะเก้าอี้มันก็ต้องจัดไหมเดี๋ยวมันก็ไม่มีก็ต้องพี่ต้องไปสิ
อ๋อ ก็นี่ไงพวก ผมก็มีพวกผมก็มาไงพวกผมก็มีนางมี
ก็ใช่ไง
โรงทานไง
ก็มาช่วยกันไง ก็บอกว่ามาช่วยกันไง
มาช่วยไม่ได้เพราะว่าผมต้องพาคนมาแล้วใคร
ไม่ได้มา
อ่า
ถ้าผมมาที่นี่แล้วใครจะพาคนมาล่ะ
อ้าว
เอาก็มาจัดเตรียมก่อนแล้วค่อยไปรับคนสิ
อ๋อ ไม่ได้ ใครจะจ่ายค่าเครื่องให้ผม
เอาขับรถเองสิ
ขับรถเองโอ้โหดีไม่ปั่นจักรยานมา
เออ
บอกกันเลย
เออพอเกินละเกินละ
เกินแล้ว
แล้วนะแล้ว
ขอบคุณนะครับฝากด้วยนะครับ
ครับไม่ต้องดูครับ
อย่าลืมนะ อย่างละ100 กล่องนะครับสาม
ใช่ไหม
กาแฟ
อ่า
ซีบัคทอนแล้วก็โกโก้นะครับตอนนี้ยังไม่ครบขาดอีก
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
208 กล่องนะครับช่วยซื้อนะครับโอนเงินไปที่บุญโอมนะส่งสลิปมาให้อิสระนะครับแล้วเราจะเอาไปแจกนะครับไปทำบุญนะครับเราจะแจก
โอ เคครับ
3,000 ซองที่ดูแล้วกันทั้งหมด
ครับผม
3,000 ซองจะแจกให้หมดเลยชงแจกเลยนะไม่ใช่เอาไปซองมาเป็นซองไปซองไม่ใช่นะ
อ่า
เอา
ชงแจก
ชงน้ำให้ด้วย
ถูกต้อง
เดี๋ยวนั้นเลย
เดี๋ยวนั้นเลยแล้วเราเตรีย
กินได้เดี๋ยวนั้น
มหม้อต้มน้ำใหญ่ๆมาหม้อใหญ่ๆแบบเซเว่นน่ะ
อ่ากินได้เดี๋ยวนั้น
หม้อเยอะๆอะไรแล้วก็
ใช่ไหม
ชงให้เลย
อ๋อ อ่า
เอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับ
เขาไปแล้วนะครับ อ่าเขาไปแล้ว
โอเคจบข่าว
เอาละ
ชมข่าว